ไม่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  โอ้ยไปเอามามาก่อนเด้อ
ไป
จะโอ้ยมาจะโอ้ยมาก็แม่
โอ้ ยา อืมเอออันนี้ไปขนไป อืมไปไปเก็บ อืมขนไปเก็บ อืม ไปเดิน อืมจับตรงเนี้ยเดี๋ยวแม่จับให้ เออไปเดิน อืม อืมไปมาทางนี้มาทางนี้ มาตามมา มามามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว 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 ไอ้มาเร็ว ไปเก็บแล้วลูก มาเร็ว
เก่งจังเลย
ให้ปู่เก็บแล้วให้ปู่เก็บแล้ว
ปู่เก็บเนาะ
ให้ปู่เก็บแล้วนั่น
โอ้ครับ
ไอ้ได้เก่งเลย ปรบมือแล้วปู่เก็บแล้วไอ้เก่งมากเยี่ยม
เก่งเก่งจังเลยเก่งเก่ง
อืม
ดูหรือไม่
อ่ะดึงมา มา อ่ะดึงมา อ่ะดึงอ่ะดึงเลย อ่ะดึงมาดึงมา มาไปเก็บ เอาไปเก็บดึงมาเลย นะเอาไปเก็บ เอาดึงไปนู้นดึงไปกองตรงนู้น อืม อืม <laughs> อืมดึงมาช่วยกัน